ค่ะวันนี้ครูเก่งก็จะมาสอนเรื่องคำที่ใช้ฤรือเป็นอย่างไรไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนเลยค่ะ จะต้องอ่านและเขียนคำที่ใช้ฤรือได้ถูกต้องค่ะ อื่นเราก็ต้องมารู้จักตัวฤนะคะเขียนเหมือนตัวถอถุงแต่มีหางยาวซึ่งตัวฤนี้สามารถออกเสียงได้3เสียงดังนี้ค่ะ ทราบหรือไม่คะว่าตัวฤสามารถอ่านออกเสียงได้3เสียงนั่นก็คือ 1. ออกเสียงฤค่ะ 2. ออกเสียงริ และ 3. ออกเสียงเรอค่ะไปดูตัวอย่างคำกันเลยนะคะคำที่ออกเสียงฤตัวอย่างเช่นคำว่าฤดูเราจะอ่านรออึฤดออูดูฤดูค่ะออกเสียงริเช่นคำว่าฤทธิ์ เราจะอ่านว่ารออิดอริดออกเสียงเรอเช่นคำว่าเลิก มาดูตัวอย่างคำตัวฤที่ออกเสียงฤนะคะคำแรกค่ะฤดูเราจะอ่านว่ารออึฤดออูดูคำที่สองฤไทยเราจะอ่านว่ารออึฤทอไอไทยและคำที่สามประพฤติเราจะอ่านว่าปรอะประพรออึดอพฤติประพฤติค่ะ ตัวฤที่ออกเสียงริ มาดูตัวอย่างนะคะเช่นคำว่าฤทธิ์เราจะอ่านว่ารออิดอฤทธิ์ คำที่สองวิกฤตเราจะอ่านว่าวออิวิกอรออิดอกฤต และตัวอย่างที่สามอังกฤษเราจะอ่านว่าออะงออังกอรออิดอกฤษค่ะคือตัวฤที่ออกเสียงเรอเช่นคำว่าเลิก เราจะอ่านว่ารอเออกอเลิก และตัวอย่างคำที่สองดาวฤกษ์ เราจะอ่านว่าดออาวดาวรอเออกอเลิกดาวฤกษ์ซึ่งเป็นดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ มาก็จะเป็นตัวรือนะคะซึ่งสามารถออกเสียงได้เพียงหนึ่งเสียงก็คือเสียงรือเท่านั้นค่ะไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะคำที่ออกเสียงรือนะคะก็คือเช่นคำว่าฤาษีคำที่สองฤทัยถึงดวงใจนั่นเองค่ะคำที่ใช้ฤและรือพร้อมกับความหมายนะคะนักเรียนจะได้นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องค่ะ คำแรกค่ะคำว่าฤทธิ์ออกเสียงริหมายถึงอำนาจหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ที่สองดาวฤกษ์ออกเสียงเรอหมายถึงดาวที่มีแสงสว่างในตัวเองค่ะ ที่ 3 คือคำว่าอังกฤษออกเสียงริ หมายถึง ชื่อประเทศที่อยู่บนเกาะทางทิศตะวันตกของทวีปยุโรป ซึ่งมีเมืองหลวงคือลอนดอนค่ะ คำที่ 4 คือคำว่าฤาษีออกเสียงรือ หมายถึงนักบวชพวกหนึ่งที่อยู่ในป่าค่ะ อย่างคำฤสุดท้ายนั่นก็คือคำว่าคะฤหาสน์ออกเสียงฤหมายถึงเรือนขนาดใหญ่ที่มีลักษณะสง่างามและผ่าเผยค่ะ ก่อนจากกันนะคะ คุณครูก็จะมาสรุปความรู้วันนี้นะคะ ก็คือคำที่มีตัวฤเนี่ยสามารถที่จะออกเสียงได้เพียง 3 เสียงเท่านั้นก็คือ 1 ออกเสียงฤ 2 ออกเสียงริ และ 3 ออกเสียงเรอค่ะ ส่วนคำที่มีตัวรือจะออกเสียงได้เพียง 1 เสียงเท่านั้นก็คือเสียงรือค่ะ นักเรียนมีความรู้เกี่ยวกับคำที่มีตัวรึและตัวรือแล้ว นักเรียนก็ต้องมาลองทำใบงานออนไลน์ของคุณครูนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 10 ข้อ ซึ่งวิธีการทำนะคะ นักเรียนจะเห็นช่องสีฟ้าในใบงานใช่ไหมคะ 1 ข้อให้เลือกได้แค่ 1 คำตอบเท่านั้นนะคะ ก็คือติ๊กถูกลงไป นักเรียนติ๊กลงไปในช่องสีฟ้านะคะคำศัพท์จะอยู่ด้านหน้าคำอ่านที่ถูกต้อง นักเรียนต้องเลือกนะคะว่าตัวรึหรือตัวรือจำแล้วนะคะว่าตัวรึออกเสียงเป็นรึออกเสียงริ และออกเสียงรือ ส่วนคำที่มีตัวรือออกเพียงเสียงเดียวนั่นก็คือเสียงรือนะคะ ตั้งใจทำงานให้ดีกันนะคะสำหรับวันนี้ครูเก่งก็ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ